สวัสดีครับคุณดู ผมเลวัดสุดนะครับคุณดูวันนี้เราอยู่กับ warz X4C นะครับผม SS3 นะครับผมสำหรับเซอร์นี้ก็ เป็นแนวมันเป็นแนวของมันเองนะคุณดูไม่เหมือนใครนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม แชร์3กลุ่มได้รับเซตลูฟี่2นะ ตามภาพเลยนะครับผม5เซตแล้วก็ได้กล่องสุ่มไม่แน่ใจว่ากล่องสุ่มอะไรนะครับผม20กล่องนะถ้าแชร์แค่3กลุ่มนะครับได้ไปเลย5เซตแล้วก็กล่อง ต่อมาผมให้ดูโปรโมชั่นนะผมอันนี้คือโปรโมชั่นนะเติม50บาทได้รับกาชาลูกหนึ่งนะครับผมซึ่งกาชาแอดมินขายแยกนะ ลูกละ8บาทนะครับผมเอามาสุ่มของ rare ได้นะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะครับ ถ้าเติม90จะได้รับเซต9เซตไคโดเซตหนึ่งเติม300ได้รับเซตไอ้นี่นะ เอเนลเรียกเอเนลไหมน่าจะเป็นเซตเอเนลนะครับผมเซต300นะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเซตพันนะครับ เซตพันนี่แหละจะเป็นเซต สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเป็นเซตพกนะชกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ถ้าเติม300จะได้ตัวละครกระดูกนี่นะครับผม มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะถ้าตามเลว่าสุดมาก็ได้ของนะครับคนดู คือตอนนี้คือลุงไม้ผม stream อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาล่าลุงไม้ด้วยนะครับผม มาครับเดี๋ยว โหมันนัวหนึ่งหนึ่งกันอยู่นะดูเดี๋ยวเราสุ่มกาชาให้ดูก่อนนะ อันนี้นะครับผมกาชาลูกละ8บาทนะ อันนี้ของฟาร์มเอ้ยอันนี้ของแชร์ใช่ปะแชร์3กลุ่มได้รับ20กล่องใช่ไหม อ๋ออุ้ยมัน มีสูงสุดก็จะเป็น SSR เลยนะ ต้องไปหาสุ่มดวงอีกทีนะ เซต CR FR แล้วก็ SSR นะครับผมซึ่ง SSR ก็จะเล่นมันก็อาจจะยากๆหน่อยนะดูเออดูโอ้โห ไม่ยากแล้วไม่ยากแล้ว ไม่ยากแล้วไม่ยากแล้ว ทำอะไรกันวะน่ะ มันนัวกันนะคนดู เราจะเปิดประมาณนี้นะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะ รีวิวกาชาลูกละ8บาทนะครับผมสามารถซื้อได้แยกที่แอดมินนะ โดยของในกาชาก็จะมี SSR UR แล้วก็เซตที่แรที่สุดเลยนะก็เป็น UR บวกนะครับผมซึ่ง ออกแค่หัวนะออกหัวไปชิ้นหนึ่งนะคอนโด อันนี้คืออะไรนี่คือตู้อ๋อนี่คือเป่าใช่ไหมกระเป๋า UR ใช่ไหม
ลุงไปไหนวะลุงอ๋อ
อุ้ย SSR ออกเพียบเลย
แล้ว
SSR ก็คือของที่สุ่มโอ้โห SSR ทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหนี่กระเป๋า UR เนี่ยนะคอนโด UR เนี่ย UR บวก โทรศัพท์นะโอ้โห ลูกละ8บาทคนดูเหมือนการันตี SSR ไปเลยนะก็คือไม่มีเกลือ การันตีเลยอะ
แอดมินใจเย็นครับ
สุ่มอีกได้ไหมอะสุ่มอีกได้ไหมติดใจว่ะ ยิงบ้าการพนันอยู่ด้วยกระเป๋าความสามารถวิ่ง 8รีเลือด8ถึง8นะ สุ่มอีกสุ่มอีกบ้าการพนันแล้วกู ขอสุ่มเลย เฮ้ย
อ้าวแอดมินอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหัวออกคนดูหัวอะไรออกนะ เนี่ยไอ้หัวเนี่ย
เอากล้องไปเปิดเล่นไหม
ได้ครับ
หัวเอ้ยเนี่ยตัว UR บวก1ออกนะคนดู กาชาลูกละ8 บาทนะสามารถมาเติมซื้อกันได้นะคนดู อันนี้ก็จะเป็นเซตดีที่สุดในเซิร์ฟแล้วแหละเพราะว่าในกาชามันปล่อย drop แค่2เซตนะUR เพียบอะคนดู UR เพียบอะคนดูเห็นปะ โหโอ้ยปืนออก คนดูปืนออก UR บวกปืนออกดูโอ้โห ไอ้พวกนั้นก็นัวกันใหญ่เลยเว้ย นัวกันใหญ่เดี๋ยวกูไปยิงแน่กูบอกเลยยิง50 ลูกนะ มาดูว่าได้อะไรมั่ง เฮ้ย ทำไมสุ่มกาชาได้กาชากี่ลูกวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูสุ่ม เฮ้ย ชี้อย่าบอกนะมันตันแล้วอ๋อมันถ้ามันตันมันจะได้กาชาคืนหรอ อ๋อมันไม่มีเกลือ ถ้ามันตันแล้วไม่ได้กาชาคืนเนี่ยใช่ไหมซึ่ง SSR มันหมดแล้วใช่ไหมล่ะ เหลือยังไงเปิดเนี่ยก็การันตีไอ้2ชิ้นเนี้ยกับไอ้พวกเนี้ย
ขอบคุณครับ
ใช่ปะ
ไป มึงทำอะไรอ่ะ
คือสุ่มอ่ะเนี่ยสุ่มยังไงก็สุ่มจนกว่าจะหาจะเจออะอะไรวะ
500 กล่อง
สุ่มว่าจะเจออะ
โอ้ย500 กล่องเลยเหรอ
โอ้โห
เปิดไหนหมดอ่ะ
อ๋อมันไม่
อันนี้สองมาตรฐานนะ
มีการันตีเกลือนะคุณดูดิเห็นปะ
เอ้
เดี๋ยวเลยใช่
ยหนุ่ม
สุ่มจนแม่งหมดเลยอ่ะ
อันนี้ใครอะลุง
อ๋ออันนี้คือกล่องที่ผมเปิดให้ดูแล้วนะไอ้มีน้ำมันทำหาต่อยแม่ง
ไม่รู้ อยากถาม
มีคนเติมโปรนี้ด้วยเหรอครับแอดมิน
อ่ะ
มีคนเติมโปรนี้ด้วยเหรอครับแอดมิน
เหลือ
โปรอะไรวะ
โปรใหม่
ตัวกับปืนนะ
เนี่ยโปรโมชั่นใหม่
เดี๋ยวผมให้แอดมินไปรีทิ้งนะคนดู หาให้เจอดินี่ไง เหลือไหนๆก็ไหนๆละ
เฮ้ยสุ่มอะไรอ่ะอุ้ยใครสุ่มไปแล้วน่ะได้สองแล้ว
สุ่มให้แม่งหมดเลย
ปืนโคตรแรงอ่ะปืนอะ
ฮะแล้วใครเขาโอ้โหโคตรไว
รออะไรอ่ะสุ่มแม่งหมดเลย
เอ้ยสุ่มหมดไวจังวะ
หาไม่เจอแล้วคนดูหาไม่เจอแล้วช่างแม่งอ่ะ เดี๋ยวให้มินให้เดี๋ยวผมให้แอดมิน
ฮะแล้วหมดทุกอัน
เดี๋ยว
โอเครู้เรื่อง หมดทุกอันเลย คืน
เดี๋ยวผมเปิดตัวเลยนะ
แรงไหม
เพราะว่าผมทำคลิปยิงมาแล้วล่ะ
ยิงหัวยิงหัว
แป๊บนึงเดี๋ยวปั๊มยากัน
ยิงตัวเข้าดอกละเก้า
เซตพันมันผมดูก่อนว่าเซตพันมันใช้มันเป็นปืนอะไรนะเซตพัน นี่นะ
เลือดรีไวอยู่ดีแอดมินแต่ถ้าสมมติวิ่งตรงมาชุดเดียวแน่นอน
นี่เซตพัน
ว่าจุดเดียวก็ไม่ตายหรอก
อ๋อมันก็เป็นพกถูกแล้วอะ
ตาย
ตายเหรอ
ตายดีรออะไรอ่ะ
ลองแกล้งแม่งเลยไหมลองแกล้งแม่งเลยไหม
น่าจะตายอ่ะดู
<laughs> ตาย
มันยิงเดี๋ยวมันเลย
ลองแกล้งแม่งเลยไหม ไม่มีแม็กด้วยเฮีย
โอ้ย ปืนใหม่
ปืนพันน้องปืนพันน้อง
เอามันคือปืนเอามันปืนพกเหรอ
ไม่รู้เป็นอะไรมันลองลองก่อน
แตก โอ้แรงจังเลย
<laughs> มัวแต่คุย
แรงจังเลย ประมาณนี้เขาดูไปเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าไป
มัวแต่คุยอะไรเลย
มาครับมาดูเราอยู่ในเกมมาแล้วนะคอนโดมา เขาเล่นเซตอะไรกันวะ ตัวละครที่ผมเล่นจะเป็นตัวละคร300ใหม่นะไอมินแอดโปรโมชั่นมาให้ผมนะครับผม มีสุ่มกาชาตรงไหนวะ เดี๋ยวผมค่อยสุ่มให้ดูต้นคลิปนะเดี๋ยวเล่นก่อนมา ไปครับ โอ้มันสู้อะไรกันขนาดนั้นวะน่ะ มาครับ สู้อะไรกันขนาดนั้น ชั้นไหนวะ สู้กันอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย นี่ไง โอ้ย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  โอ้ยมีมาอีกหนึ่ง โอ้ย มันโดดตามกูเปล่าวะไม่โดดเนาะ บอกว่าจะไม่โดดเนาะ บอกว่าจะไม่โดดบอกว่าจะไม่โดด นี่ไง เอา ลงไม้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 ซัดลงไม้ก่อน ซัดลงไม้ก่อนซัดลงไม้ก่อนซัดลงไม้ลงไม้จะตายตายเอดาแตก โอ้ย เชนี่ไม่เอาจริงฮะเชนี่ไม่เอาจริง ไปดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ โอ้ยเอาปะล่ะ แม่งตัวยิงยังยากเลยเฮีย ตัวยิงยากจัด ตัวยิงยากจริงตัวยิงยากจริงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาดิมาดิมาดิเอาปะล่ะ ตัวยิงยากจริงขอยัดเก็บเอเดอาร์เอเดอาร์แตก ตัวยิงยากจริงนะครับผมน้องๆแต่ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวหรอกมาเดี๋ยว แก้เลยแก้เลย ตัวละครแดงๆจะเป็นตัวลงไม้นะคอนโด ลงไม้ไปไหนแล้ววะ ไอ้ดูข่าวก็ดูข่าวคือใครไม่รู้นะแอดมินหรือเปล่า ยิงยากจัด ตัวผมก็ยิงยากตัวมันก็ยิงยากนะคอนโด ไปไหนอะ มาดิ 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 จะแตกเอเดนาจะแตก มาดิ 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 เอาแตก เอเดนาแตก ผมได้ปกคลิปอย่างเงี้ย ขออนุญาตทับปกคลิปก่อน ได้ปกคลิปแล้วคอนโด เอเดนาแตก ลุงไม้ได้เส้นอะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าลุงไม้เส้นอะไรนะ ขออนุญาตก่อน ขออนุญาต save ปกคลิปก่อน มา save ปกคลิปละ เล่นต่อได้ มาครับ มา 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 โอ้ย ลุงไม้เล่นเส้นอะไรวะ ยิงเข้าดอกแล้ว31ก็ถือว่าเป็นเซตกากของผมนะ เซตผมถ้าเซตเท่าผมยิงเข้าดอกละ27นะ ที่ผมยิงไอตัวละคร เส้นเมื่อกี้นะ เราไล่ฟันได้ป่าวะ ไล่ฟันตายวะเนี่ย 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 ไม่ตาย ลุงไม้จะหนีไปไหน ลุงไม้ ลุงไม้จะหนีเลยไปไหน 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 ไม้เขาเล่นไม่เก่งนะคอนโด ไปเล่นสไลด์อยู่น่ะ มาดิ ไปไหนน้องไม้ไปไหน เฮ้ย แตก แตก เสร็จแล้วแตกวะ F R F R อะไรของลุงไม้เขาวะเนี่ย เอฟลุงไม้อะอะไรของลุงไม้เขาวะเนี่ย เฮ้ย มาดิ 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 สับแม่งเลย มาดิ สับเลย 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 สับ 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 ตัววิ่งไวยังวะ รู้ไหมมันตัววิ่งไวเกินนังเท สับดี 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 มาดิ โอ้ย เล่นปืนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวคิดว่าถ้าเล่นปืนน่าจะฆ่าลุงไม้ง่ายกว่านะ ครับ โอ้ย ไปดิ ไปไหน ไปไหนแล้ว ไปไหน ไปไหนแล้ว ลุงไม้ไปไหนแล้ว ลุงไม้ไปไหน ลุงไม้ ลุงไม้ไปไหนวะ โอ้วิ่งโคตรเก่งเก่งอะลุงไม้วิ่งอย่างเดียวเลย โอ้ย ลุงไม้วิ่งอย่างเดียวเลยอย่างงี้ <laughs> เจอแบบสวนชุดเดียวตาย เจอแบบสวนชุดเดียวตายเลยนะคอนโดโอ้โหไม่รอด เซตนี้ หาได้จากการ craft เท่านั้นอ๋อหาได้จากการ craft นะกดตัว P ป่ะนี่ไง เซตนี้ไง คือเซตมีจำกัดแค่15เซตในเซิร์ฟนะคอนโดเป็นเซต FR บวก ไปดีลงไม้เล่นเซตไอ้นี่ไหมอะเล่นเซต FR ไหมอะ มาดี11 FR มาล่ะมาเด มาเด เอาลุงไม้อยากขึ้นตึกอีกโอ้ยเลยต้องตามฆ่าลุงไม้อีกแล้วเนี่ย ลุงไม้ขึ้นตึกไปไหนแล้วลุงไม้ไปไหนแล้ววะ มีคนมามีคนมาไอตัวเดิมมาตัวเส้นข่าวมา เอ้ยลุงไม้ไปไหนของมันวะ ลุงไม้มันไปไหนของมันแล้วเนี่ยลุงไม้ ไปไหนของมันวะ นี่ไงเจอละ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ยิงแล้วดอกละเท่าไหร่20หรอ20หรอวะ ทำยิงเข้าดอกละ20อ่ะไม่27 26หรอ งั้นผมต้องยิง5นัดเลยนะเนี่ย28ด้วยยิงเข้าดอกละ28ไว้นึกว่า20รู้ไหมตุ๊ดจังวะ รู้ไหมก็ตุ๊ดเกินไปอย่างที รู้ไหมตุ๊ดเกินอย่างที โอ้ย โอ้ยมีตัวเส้นข่าวมา ลุงไม้อยู่ข้างหลัง แต่ แม่งของกูแม่งยังดูดไอ้เหี้ย ของกูของกู ไปไหนแล้ววะ แม่งดูดของเลยเข้าโซนแน่เลยโอ้ยเหี้ย เมื่อกี้ตกนะคนดูเลยตกว่ะ แม่งดูดของเลยเข้าโซนอยู่เลยเดี๋ยวแม่งเจอกูบอกเลย ดูดของใครไม่ดูดแม่งดูดของเลวัดสุดสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งของวอซีเดี๋ยวแม่งเจอกันแม่งซีลิงเหรอ เดี๋ยวดูเซอร์ลิงแน่บอกเลย มาดิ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  เดี๋ยวแม่งเจอกูแน่ ลุงไม้ไปไหนแล้ววะขึ้นมาแล้วเหรอ นี่ไง ลงไม้ไม่เล่นมีดนะมีด อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีดแรงอยู่นะ เอามาเล่นไป มาดิมาดิมาดิเอาปะล่ะ มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ โอ้ยมีดแรงจริง มีดแรงจริงมีดแรงจริง มีดแรงจริง แต่มันต้องฟันให้ทุกดอกถึงมันจะตาย ไอตัวเส้นขาวสัตว์ยิงของกูมาดิ มาดิยิงแม่งมันดูโอ้ดูดิสนี่เฉลยฮะเอ้ย แม่ง มันเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะดูมาเล่นกันได้นะ RCX4C นะครับผมแนวนี้ก็จะเป็นแนว นี่ซีซั่น2ซีซั่น3แล้วมั้งคนดูถ้าจำไม่ผิดนะ แอดมินเปิดซีซั่น1มาแล้วนะครับผม ตอนนั้นคือเลยยังไม่ได้ทำคลิปนะแต่ตอนนี้แอดมินผมเริ่มทำคลิปแล้วนะครับผมแอดมินก็มาจ้างนะ ลุงไม้มาดิขอยิงตัวสุดท้ายก่อนไปมาแต่รอบนี้ขอเหล่าได้ป่าวะ อ๋อไอ้นั่นไปเช่ายศมาอ๋อ มันไปเช่ายศมานี่เองว่าแล้วอันไปไหนมันไปเช่ายศมา มาดิมาดิ มันไปเช่ายศมานี่เอง ไปไหนแล้วมันยิงใครก่อนอะ มาดิมาดิเอาละเอาละเอาละ โอ้ยลงไม้เหล่าลงไม้เหล่าโอลงไม้เหล่าโอ มันนัวกันมันนัวกันมือที่สาม เฮ้ย มาดิ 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 กูเจอกูยิงกดทุกเม็ดอย่างเงี้ยไหวเหรอรอดเหรอ ไปไหนแล้วเนี่ยมาดิ แตกมันจะไหวเหรอวะฮะแนวเนี้ยแนวนี้ผมก็ปีศาจมาก่อนนะบอกไว้ก่อน มาดิลงไหมลงไหมมาดิ ลงไหมมาดิ ลงไหมขึ้นตึกอีกแล้วอ่ะลงไหมขึ้นตึกอีกแล้วอ่ะโอ้ย ลงไหมขึ้นตึกอีกแล้วอ่ะลงไหมโอ้ย วิ่งโอ้ชอบวิ่งไง เกลียดยิงแล้วตุ๊ดชิบหายเลยใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปถึงลงไหมอ่ะตุ๊ดอีกแล้วโอ้ย ไปหายิงไอ้เส้นขาวอยู่นะเส้นขาวไม่ ไปไหนแล้ววะ นี่เส้นขาวเอ้ย เห็นทางตาแบบ บอกแล้วสารามดีเฮีย มาดิลงไหมเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าโนเนียป่ะ แตก ของของกูน้องของของกู แม่งดูดไปเฉยเลย โอ้ยประมาณนี้คนดู ประมาณนี้นะครับผมไปเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ warz X4Z นะใครอยากตามนี้มาเล่นลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับผมไป